สาขาแรกใหญ่โตมากเลยที่ประเทศไทย
จากลงไม่ทันหรอกประมาณ
ค่ะก็ใหญ่มากจริงๆเมื่อกี้เราเดินเข้ามาไม่ได้คิดว่ามันจะแบบใหญ่ขนาดนี้อะไรเงี้ยก็มีทุกอย่างทั้งแบบของผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ของ
ใช่ครับ
baby เด็กๆด้วยค่ะมีทั้งเสื้อผ้ารองเท้าต่างๆ แล้วก็นอกจากที่มีขายปกติเนี่ยก็จะมี drop พิเศษที่แบบจะปล่อยเรื่อยๆด้วย
ใช่ครับก็ดีใจที่ได้มีแหล่งช้อปปิ้งใหม่ในไทยครับ
ถูกใจแบบผู้ชายพี่เจเลย
สบายเลยชอบเลย
อย่างวันนี้เดินเดินดูมีอะไรเข้าตาไหม
ไม่ต้องไปซีรีส์ อะไรนะครับ
อุ้ยเยอะอยู่นะ
มีอะไรเข้าตาไหม
เจยังไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่
ก็มี ผมยังไม่ค่อยได้ดูแต่ว่าผมก็มองไปมองมาอยู่ครับน่าจะเป็นพวกรองเท้าอะไรเงี้ยมีเยอะมาก
อ่า อ่า ฝากแล้วกันเนาะคำมาช้อปปิ้งกันที่นี่ละกัน
ครับผม ก็ฝากด้วยนะครับฝากแวะมาที่ Foot Locker เยอะนะครับ
รถจะไม่มานะ รถไม่มา
เอาพี่ตีไปสิ
ไปไหนล่ะ
เรื่องพี่ตี
ไม่ไป
อ่า
เมื่อกี้ดาวเขาบอกว่าเธอสวยกินคนแต่เขาสวยกินคนรู้สึกยังไงบ้างคะต้าเหนิง
เอา
อะไรล่ะ
ดาวบอกว่าเธอสวยกินคนแต่เขาสวยกินคน จะมาสู้เราฉันได้ไง
จริงหนูก็ยอมพี่ดาวอยู่แล้ว
เขาแซวเขาแซว เออ เอาไปเรื่อง15 สิงหาในค่ะวันเกิดคุณเขามีอะไรพิเศษไหมคะ
ไม่มีค่ะ ไม่มี
เลยเหรอ
ช็อต feel มาก
ไม่มีเลย
นี่เหมือนผมอ๋อผมทำงาน
ไม่มีเจทำงาน
อ๋อ
ใช่ครับ
เออ
แล้วผมว่าเสร็จแบบเสร็จดึกเลยครับก็เลยแบบไม่ได้มีอะไรพิเศษ
อ่า ย้อนลงย้อนหลังล่ะ
น้อยใจไหมน้อยใจไหม
แล้วหลังก็
น้อย
ไม่มีน้อยจะปกติครับปกติ
ไม่มี
ย้อนลงย้อนหลังอะไรก็ไม่มีแล้วเนอะ
ไม่มีค่ะไม่มีเลย
ไม่มี
แกล้งดิแกล้งน้อยใจหน่อยให้มันมีข่าวหน่อย
ครับ
มึงอะเขียนบทเป็นหน้า
ไม่มี เอาตรงนี้ได้เหรอ
เข้าใจพวกพี่ยัง
ออกไว้
เขียน
มันไม่มีอะไรเลย
บท ให้เจเฉยเลย
ไม่มีอะไรแล้วโอเคโอเคครับ
นี่เจไอ้วันเกิดปีนี้สำหรับเราเป็นไงบ้างเจ
เออ
วันเกิดปีนี้ก็ถ่าย MV เพลงใหม่ครับ
เออ
จะปล่อยเร็วๆนี้ครับผม
อ่า
หมายถึงว่าทุกปีปกติวันเกิดก็จะไม่ค่อยมีอะไรสำคัญหรอ
ไม่ให้ความสำคัญตัวเองอย่างนั้นเราวันเกิดตัวเอง
ก็
จริงๆทุกวันอ่ะวันเกิดวันเทศกาลอะไรเราก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่
ใช่แต่ถ้าว่างก็จะไปกินข้าวอะไรเงี้ยครับหรือว่าแบบไม่ได้มีเซอร์ไพรส์หรือว่าไม่ได้มีอะไรแบบพิเศษเท่าไหร่
อย่างกับครอบครัวมีไปทำบุญมีอะไรกันบ้างไหมเจถือว่าเวลาถึงวันเกิดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับ
เป็นแบบเป็นเรื่องสะดวก
เป็นเรื่องสะดวกเป็นเรื่องสะดวก
อ่ะแล้วเรามีของขวัญให้ตัวเองไหมแบบวันแบบปีเนี้ย
อ่า
ผมให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ตัวเองเรื่อยๆอยู่แล้ว
ไม่จำเป็นต้องเป็นวันเกิด
ปล่อยเลยเหรอของขวัญให้
ตั้งเป้า
ถ้าช่วงนั้นถ้าแบบว่าการเงินคล่องก็จะให้ตัวเอง
ตัวเองเนี่ย
ให้ตัวเองเรื่อยๆ
เยอะหน่อย
อ่า
ชอบที่หนึ่งรู้ว่าให้ตัวเองเรื่อยๆอยู่แล้ว
เออเพราะว่าเติม
มีตั้ง
เอานี่ก็ให้อันนี้ก็ให้ตัวเองเหมือน
กงเติมเกม
ตัวเอง
กัน
อ่า
เพราะเราทำงานหนัก
เออ
มีตั้งเป้าอะไรในชีวิตมาปีนี้ว่ามันเกิดเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ จริงๆตอนนี้ยังไม่มีครับผมเพราะว่าปลายปีที่แล้วเพิ่งแบบซื้อบ้านไปอะไรเงี้ยอันนั้นก็ถือว่าให้ตัวเองแล้วส่วนหนึ่งแล้วก็ ที่บริษัทก็กำลังจะมีออฟฟิศใหม่อะไรเงี้ยก็
เออ
happy แล้วครับผม
เออ ยังวันเกิดเขาไม่เป็นไรแล้ววันเกิดเราอ่ะถ้าหมุนเป็นโอเคไหม
หนูก็ไม่ซีเรียสเหมือนกันปกติมันก็เป็นแบบนี้เนาะไม่ได้รู้สึกว่าต้องแบบเป็นอะไรต้องกินข้าวอะไร
เออ เออ
เพราะว่าปีนี้ก็ต่างคนทำงานกันหมดเหมือนกัน
ใช่ปะใช่
ใช่
ไป
อ่ะมันเคยมีคลิปมาว่าแบบว่าเหมือน
หมายถึงว่าที่เหนิงไปออกรายการพี่เติ้ลตอนนี้ก็คือแชร์กันหมดแม้เราไปออกนานแล้วเลยถามว่าเจเจเป็นคนที่ลืม
เออ
ลืมแล้วก็ลืมเรื่องเดิมๆ
ใช่
ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างดีขึ้นยัง
ก็เหมือนเดิม
ก็แย่แย่เหมือนเดิมเสมอต้นเสมอ
ก็เหมือนเดิมค่ะ
เจก็ยอมรับตรงนี้เลยเหรอลูก
ปลาย ไม่คือผมอะรู้สึกว่ามันก็
เอาพี่รอดนะ
เป็นนิสัยผมนะครับบางเรื่องคืออันไหนที่ผมแบบพยายามที่ทำจะหรือว่าแก้ได้ผมก็จะพยายามจะแก้อะไรเงี้ย
แต่ส่วนมากมันจะมักจะ
มันก็แก้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
เออก็ไม่
แต่ว่าหมายถึง
น่ารักมากสำหรับเราไหม
ก็ไม่ได้น่ารักหรอกค่ะแต่ว่า มันก็ทำอะไรได้อะเนาะ
มันก็พยายามแบบชดเชยเรื่องอื่นเท่าที่เราจะทำได้อะไรเงี้ย
อ๋อชดเชยยังไงบ้างชดเชยยังไงบ้าง
อย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่น ความหล่อ
อ่ะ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 
อื ม
เอาจริงๆไม่ได้รู้สึกว่าแบบเจต้องชดเชยอะไรเลยว่าพออยู่กันมานานมันก็เริ่มชินที่แบบมันเป็นแบบประมาณนี้
อ่า
อ่า
เขาช่วย
ลงให้ลงให้
โอเค
แต่หนึ่งดูเข้าใจ
เออมันก็หลายปีแล้วอะค่ะมันก็แบบมันก็ชินมันเข้าใจแบบว่าวิถีชีวิตเขาความเป็นเขาอะไร
อ่า
มันก็ผมว่ามันเป็นมนุษย์อะครับหมายถึงว่าทุกคนมันพลาดได้มันก็มีเรื่องที่มันแก้ไม่ได้เหมือนกัน
เออ จริงมันคือเสน่ห์ของคู่เรา
ไม่แต่ว่ามันเป็นความชินของพวกเราแหละ
เออใช่
โอเคมัน
อย่างชินเป็นข้อเสียของแต่ก็
จริงเหนิงมีงอนนะมีงอนแบบว่านู่นนี่
ก็ต้องไว้
อ่า
หรอ
อ่ะ แรกแรกอะพอเขารู้ไหมว่า
แรกๆก็จะคุยว่าเออมันเป็นมันอะไรแบบนี้แบบนี้แต่ว่าหลังๆว่ามันแก้
อืม คือผมว่าแบบทุกปัญหาเกิดจากคุยกันอยู่แล้วแต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าใครจะแก้ไม่แก้คือถ้า
ใช่ทุกปัญหา มันไป
อ่า
หนึ่งไม่แก้ ก็ไม่เป็นไรผมแก้ก็
แก้ เป็นไรไม่ถึงเป็นไรไม่ถึง
ทำไมเจดูตอบไม่ค่อยเต็มปาก
ก็เราตอบแทนเขาไม่ได้ไง
อ่าแต่ไม่เป็นไรใช่ไหมหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรนะลูก
ถ้าเจไม่แก้เป็นยังไงลูก
มันก็เจไม่แก้มันก็ทำอะไรไม่ได้ป่ะ
ใช่
เออแต่
หนักหนักสุดคือลืมมันละ
เออถ้าหนักสุดอะ
ก็อันไหนที่มันแย่
อุ้ยมันก็หนักหลายอย่างนะคะ
อันไหนที่มันแย่แล้วถ้าเราแก้ไม่ได้เราก็ต้องยอมรับแล้วเราก็ขอโทษแล้วเราก็โดนด่าไปเรื่อย
ใช่ใช่ส่วนมากก็
หรือว่า
แล้วเราโดนด่าไปเรื่อยเราจำไหม
เป็นกัน
ๆอะไรนะครับ
เราจำไหมหลังจากนั้นเราจำไหมเหตุการณ์นี้จะต้องไม่ลืมอีกอะไรอย่างเงี้ย
ก็นี่ทำไมผมเป็นคนขี้ลืมไง
อ่า อย่างสำหรับเราหนักสุดคือเรื่องอะไรลืมเรื่องอะไรที่แบบรู้สึกว่า
เนี่ย
มันพูดไม่ได้หรอกครับมันพูดไม่ได้หรอกครับ
มันพูดไม่ได้ กันไว้ก่อนเลย
เวลาหนึ่ง
เอาไปว่าหนักหลายอย่าง
เวลาหนึ่งบ่นเจมันแบบเป็น feel ไหนน่ารักไหมหรือว่าจริงๆมันแบบ
หลังๆไม่ค่อยบ่นแล้วว่า หลังๆหนูไม่ค่อยบ่นแล้วอ่ะ
หลังๆไม่บ่นแล้วหลังๆจะเป็นเวงเงียบไปเลยอะไรเงี้ยน่ากลัวกว่าครับผม
หล่อ
พอเขาเงียบเลยเรารู้แล้ว ว่าต้องมีเหตุการณ์อะไรสักอย่าง
อ๋อจริงๆบางทีก็ไม่รู้บางทีก็กวนเขาต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้
ไม่รู้
เออ
ยใช่
แล้วก็หายเอง
แล้วมารู้ตอนไหน
อะไรนะครับ
มารู้ตอนไหน
หนูก็หายเอง
เอาเหนือก็หาเอง
มันก็ขอโทษขอโทษอะไรเงี้ย
ก็หายเอง
อ่า อ่ะ
ไม่มีอะไรละ
แล้วปลายปีนี้เห็นบอกว่าจะมีโปรเจกต์ใหญ่ของบริษัท เรายังไงฮะเริ่มเป็นเรื่องเป็นราวเป็นรูปเป็นร่างอย่าง
อ่าจริงๆจริงๆมันตั้งแต
จริงๆให่ญ่สุดตอนนี้จะเป็นเพลงเจอะ
ใช่เพราะว่าตั้งแต่เริ่มมาปีนี้เนี่ยแบบมันมีอะไรที่
เหมือนกับเจเดินขยับหน่อยลูก
เขาเรียกว่าอะไร plan ตั้งแต่เริ่มปีมามันมี plan อะไรหลายๆอย่างที่มันถูกปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์อะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวจะถ้ามันทุกอย่างมันชัวร์เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่ๆฟังอีกทีหนึง
คือเราต้องแผนงานแผนโปรเจกต์เรามันใหญ่ขนาดไหนที่แบบว่ามันจะต้องแบบว่าให้ชัวร์ก่อนถึงจะเปิดเผยออกมาได้เลย
ไม่จริงๆมันอาจจะไม่ได้ใหญ่ของคนอื่นแต่มันใหญ่ของเราเพราะว่าเราเพิ่งแบบทำเองครั้งแรกเลยค่ะถ้าเกิดว่าใหญ่สุดมันก็จะเป็นเพลงเจที่กำลังจะเริ่มปล่อยออกมาก็
ใช่
MV เสร็จไปแล้วตัวหนึ่ง
อ่าฮะ
ใช่
ก็เร็วๆนี้ค่ะ
และหลังจากนั้นก็จะมี launch มาเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
กดดันไหมเจ็บ
ใช่ใช่ค่ะเจทำไป
งานอ่ะ
ประมาณหนึ่งอยู่
ประมาณสามเพลงสี่เพลง
3-4 เพลง
โอ้เลยเหรอ
โอ้ย 3-4 เพลง
แต่มีเพิ่งถ่ายไปตัวเดียว
อ๋อ
อ่านี่ 3-4
แต่ก็จะค่อยปล่อยออกมาใช่ปะ
ใช่ครับ
ใช่
จะทยอยปล่อยมาเรื่อย
ใช่ครับใช่ครับก็น่าจะ
ใช่
ปลายปีนี้แล้วก็ต้นปีหน้าก็น่าจะมีแผนที่แบบเริ่มทำแบบเป็นอัลบั้มหรือว่ามินิอัลบั้มอะไร
ๆทำเออ
ใช่แต่ยังไม่
งั้นแสดงว่าแค่งานของเจก็ยาวถึงปีหน้าแล้ว
ใช่
ก็จะมีโอกาสทำให้ศิลปินคนอื่นไหมล่ะฮะ
ก็เป็นไปได้
เป็นไปได้
ครับผม
อาจจะทำควบคู่กันไป
อะไรนะครับ
อาจจะทำไปหรือไม่กับของเจ
คือผมว่าถ้ารู้สึกว่า ผม manage ตัวเองได้ดีขนาดนั้นเมื่อไหร่อ่ะผมก็อาจจะเริ่มกับคนอื่นๆอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แต่ว่าคือผมก็คงแบ่งโฟกัสไปเลยแหละเพราะว่าผมโฟกัสหลายอย่างไม่ได้
แต่นี่แสดงว่าก็เริ่มมีชักชวนเพื่อนๆหรืออะไรมาทำงานกับเราแล้ว
ก็ยัง ไม่ได้มีชวนใครครับผมใช่
กำลังพยายามพยุงตัวเองให้มันรอดปลอดภัยอยู่
ใช่
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะนาชาว่า